มาช่วยกัน test ไม่อร่อย ทุกคน <laughs> หม้อร่วมสาบานบะหมี่ปูของเรามาช่วยกัน test แต่ไม่มีปูนะกินแต่บะหมี่เป็นบะหมี่ที่พี่ได้รังสรรค์มาเรียบร้อยแล้วอันนี้คือเป็นบะหมี่ที่เราคลุกน้ำอมฤตมาเรียบร้อยแล้วสรุปพรุ่งนี้น้องมาทำงานไม่ได้กันหมดเลยมาค่ะบะหมี่เราไม่มีขายตามท้องตลาดเอ้ยจะใช้บะหมี่ตามตลาดไม่ไม่ใช่ของเราเป็นบะหมี่ที่สั่งทำพิเศษเริ่มจากใครก่อนดีมาช่วยกันจ้วงเร็วช่วยกันชิมหน่อย commentator ทั้งหลาย
หูอร่อย
ยัง เหนียวนุ่มเนอะเส้นเส้นดีมากอะดีกว่าหน้าฟ้าอีก
อืม
ไม่อร่อย <laughs> มาชิมสิชิมอันนี้เป็นส้อมที่ยังไม่ผ่านปากใครทั้งสิ้น
กลัวสีฟันมันจะเข้มไปด้วยเลยติดเหลืองเหมือนกัน
อืมก็หอม
บะหมี่เป็นไง
นุ่มเหนียวนุ่ม
มันมันไม่
มันเกินนุ่มแล้วไง
เออมันเหมือนบะหมี่ทั่วไปตามท้องตลาดปะ
ไม่เหมือน
เออ
แต่อร่อย
ไม่อร่อยอ่ะ
จริง
เออ
เพราะว่าเส้นมันมันไม่
เลิศอ่ะ
เป็นบะหมี่ไข่แท้ๆอ่ะท่านขิง มอรวมสาบาน
เป็นที่ชายชายห้าบะหมี่เกี๊ยว
<laughs> อันนี้หญิงห้าจ้ะอ่ะน้องตังของพี่
อันนี้ลอยเลย
สวบ
อืม ร้อน อร่อยครับ
เป็นไง
เข้มข้น
เข้มข้น
มีรสชาติอยู่แล้วไม่ต้องปรุงถ้าชอบเผ็ดกว่านี้เติมพริกได้อีก
อันนี้คือเราทำให้รสชาติกลางกลางเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีคนดีๆเขาก็กินกันเฮ้ยอาถามว่าเอามะนาวมาจำเป็นไหมถ้าคนชอบเปรี้ยวเราก็ add on เพิ่มไปได้แต่ถ้าใครไม่ชอบอันนี้มันก็อร่อยในตัวอยู่แล้วบะหมี่ปูคลุกร้านแม่อรพรรณจ้าเจอกันงานวันละขิงมาแน่มาแน่นอนชัวชัวฉันเทสูตรจนฉันบวมไปหมดแล้วเนี่ยถ้าใครเห็นแม่อรพรรณรอบนี้ถ้าแปลกๆไปไม่ได้ท้องนะคะบวม <laughs> โอเค